ที่สแตมป์มาอีกหนึ่งดวงแล้วค่ะ เจนชอบน้ำตกที่น้ำตกมวกเหล็กนะคะ ตอนนี้เจนก็อยู่ตรงหน้าทางเข้าไปน้ำตกมวกเหล็กค่ะ ที่นี่เขาบอกว่าเดินเข้าไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรแล้วก็ถึงน้ำตกแล้ว ก่อนทางเข้าน้ำตกเขาก็มีร้านค้าขายส้มตำกันด้วยนะคะ ถ้าใครมีเสื่อแล้วก็ซื้อตรงนี้เข้าไปทานข้างในได้เลย แล้วก็ที่จอดรถเขาก็ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ แล้วก็น้ำตกที่นี่ก็จะเปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง สี่โมงครึ่ง เราเดินเข้ามาด้านในบรรยากาศร่มรื่นมากๆ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะมีค่าบริการเข้าสวนรุกขชาติ ด้านในก็จะเป็นน้ำตกมวกเหล็กค่ะ อัตราค่าบริการผู้ใหญ่ ยี่สิบ เด็ก สิบ บาท ถ้าใครมียานพาหนะ รถจักรยานยนต์ ยี่สิบ และรถยนต์สี่ล้อ สามสิบค่ะ
มาสามคนค่ะ
สามคนคนละยี่สิบ
ค่ะ อันนี้หนู
ค่ะ เดี๋ยวจำให้นะคะ
รบกวนสแตมป์ด้วย
รถหนึ่งคันใช่ไหมคะ
มีรถหนึ่งคันใช่ค่ะ
ค่ะ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบบาท ทอนสิบบาท
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวปั๊มให้แป๊บนึงยังยังเปียกอยู่นะคะเพราะว่าเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้มันค่ะ เดินให้มันแห้งนิดนึง
อ๋อ อันนี้เป็นของสวนรุกขชาติมวกเหล็กนะคะ
ค่ะ มันยังไม่เป็นอุทยานนะคะ
ค่ะ
ก็เลยจะปั๊มหน้าสุดท้ายให้ค่ะ
เราก็ได้ที่สแตมป์มาอีกหนึ่งดวงแล้วค่ะ อันนี้จะไม่ใช่เป็นของกรมอุทยานแห่งชาตินะคะ แต่ว่าเป็นของสวนรุกขศาสตร์ใช่ไหมนะ สวนรุกขชาติมวกเหล็กค่ะ
ต้นไม้ใหญ่ดีเนาะ
สวนรุกขชาติมวกเหล็ก หรือน้ำตกมวกเหล็กจะตั้งอยู่ที่พื้นที่ระหว่างอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี และอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ภายในสวนจะมีน้ำตกและมีลำธารที่ไหลมาจากต้นน้ำที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เฮ้ยข้างในเขามีบ้านพักด้วย มีสะพานแขวน แล้วก็มีป้ายน้ำตกมวกเหล็ก เหมือนน้ำตกที่เนี่ย เขาเป็นรอยต่อของสระบุรีแล้วก็นครราชสีมา
แต่เหมือนเราทำ เหมือนเราอยู่สระบุรี แต่จริงๆแล้ว
ใช่แต่พอแต่เหมือนถ้าเราข้ามสะพานตรงเนี้ยเราก็จะกลายเป็นนครราชสีมาแล้ว <laughs> อุ๊ยจริงด้วยพอเราข้ามมาทางฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็นชาวปากช่องเลยค่ะ มีร้านกาแฟสดด้วย
มีความสวยอะค่ะถ้าเดินข้ามสะพานก็ข้ามสะพาน
เออ <laughs> ชอบความร่มรื่นแล้วก็เดินง่ายมาก อ๋อเขาเล่นน้ำตกกันตรงนี้
สวยนะเนี่ย
เจนชอบน้ำตกที่น้ำตกมวกเหล็กนะคะ ดีมากอ่ะ อยู่ไม่ไกลจากที่พักที่เมื่อคืนเนี้ย เราไปพักที่ฟาร์มสุขแคมปิ้ง ห่างจากที่พักอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเท่านั้น ขับรถมาเรื่อยๆ นี่น้ำตกค่อนข้างเป็นส่วนตัวเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาปิกนิกเขาก็มีเสื่อมีห่วงยางให้เราเช่าเล่นน้ำกันได้ด้วย แล้วก็ด้านนอกมีตรงทางเข้าที่เจนชี้ให้ดูเนาะมันจะมีซุ้มขายส้มตำไก่ย่างหลายร้านมาก เราก็มาเลือกซื้อแล้วก็เข้ามาทานข้างในได้ แต่ว่าทานแล้วก็ต้องเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเอาไปทิ้งด้านนอกค่ะ เหมือนน้ำตกส่วนตัวเลยอ่ะ ไม่ค่อยมีคนแล้วก็คือดีมากๆ ข้างในก็ร่มรื่น อากาศเย็นสบายดีด้วยค่ะ ถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่สระบุรีลองมาเช็คอิน checkpoint กันที่น้ำตกมวกเหล็กกันนะคะ บรรยากาศดีมาก สดชื่นแล้วก็ดูแบบว่าคนไม่พลุกพล่านเลยสำหรับคลิปนี้เจนก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจนฝากไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดว่าคลิปหน้าเจนจะพาทุกคนไป checkpoint กันที่ไหน บ๊ายบาย